สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass ครับกับ Genshin Impact Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการลองเตรียมบิวนะครับสำหรับพี่ Xiao นะครับที่กำลังจะมาให้เราได้เล่นกันใน patch 1.3 วันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับรวมไปถึงเราจะมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเก่งที่กี่ดาวกันแน่นะครับเราจำเป็นจะต้องกดเขาออกมาหลายดาวหรือเปล่าหรือว่าแค่ได้ตัวเขามาไม่มีดาวก็เก่งได้แล้วนะครับซึ่ง Xiao เนี่ยเขาเป็นตัวละครธาตุลมนะครับมีอาวุธหลักเป็น polearm และ role ของเขาหลักๆเลยก็คือเป็น main DPS นะครับเขาไม่มี skill ในการช่วยเหลือทีมเลยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าทำได้อย่างเดียวคือ DPS นะครับทำ damage ได้อย่างเดียวเลยโอเคเราลองมาดูกันก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเวลาผมอัพคลิป Genshin Impact เนี่ยทาง YouTube จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับซึ่งวิธีการบิวพี่ Xiao เนี่ยผมก็มองว่าเราสามารถบิวได้หลักๆประมาณ 2 วิธีนะครับวิธีแรกก็คือเราจะเน้นในการใช้ plunging damage หรือว่าการกระโดดโจมตีที่มาจากท่าไม้ตายของเขานั่นเองนะครับเพราะว่าท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจะมีความสามารถทำให้ Xiao เนี่ยสามารถกระโดดได้สูงขึ้นนะครับแล้วเราสามารถกระโดดโจมตีสร้าง damage ออกมาเป็นวงกว้างได้ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนวิธีที่2เนี่ยเราจะบิวเขาให้เน้นในการใช้การโจมตีปกติหรือว่า normal attack นั่นเองนะครับความแรงหลักๆของเขาเนี่ยจะมาจากตัวท่าไม้ตายของเขานะครับนั่นก็คือ Bane of Evil นั่นเองท่าไม้ตายเนี่ยเราน่าจะอัพได้ถึงเลเวล8นะครับถ้าตัวละครเราเลเวล80 ในช่วงแรกที่เราได้ Xiao มากว่าจะไปได้ไกลกว่านั้นก็น่าจะต้องหา resource เพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยได้เตรียมไปแล้วก็น่าจะไปได้ไกลนะครับเรามาดูกันตรงที่เลเวล8แล้วกันเพราะว่าคิดว่าทุกคนน่าจะอัพมาถึงเลเวล8ได้นะครับจะมีตัว normal attack แล้วก็ charge attack แล้วก็ plunging damage นะครับเป็นโบนัสนะครับเพิ่มเติมอีก 86% ถ้าเราใช้ท่า ulti ของเขานะครับซึ่ง damage ที่มันเพิ่มมาตรงนี้เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นโบนัส damage นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ Honey Hunter World นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เขาจะมา provide ตัวของ Database ต่างๆของตัวเกมนะครับผมใช้เว็บไซต์นี้มาตั้งแต่เล่นมอนฮันแล้วตอนนี้เขาก็มาทำทางฝั่งของ Genshin Impact ด้วยเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ด้านล่างในช่องคำอธิบายแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจอยากดูข้อมูลของตัวละคร Xiao และหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆของตัวเขานะครับนั่นก็คือค่าตัวพลังโจมตีปกติของเขานั่นเอง normal attack กับ plunging attack นะครับซึ่งตัว normal attack ของเขาเนี่ยเพื่อนๆดู scale up นะครับมันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับที่ level 8 จะมีการโจมตีปกตินะครับที่ 1 2 3 4 5 6 เนี่ยสูงมากๆเลยรวมไปถึงตัว plunging attack เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 139 นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปหลักๆนั่นแหละเราสามารถ build เขาได้ทั้ง 2 แบบเลยนะครับเป็น normal attack หรือว่าจะเป็น plunging attack ก็ได้นะครับส่วนตัวของผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเล่นตัวละครที่สามารถโจมตีปกติได้รวดเร็วนะครับเพราะมันจะมีแอนิเมชันที่รวดเร็วผมจะไม่ค่อยชอบใช้การสแปมท่าเดิมๆนะครับมันอาจจะทำ damage ได้สูงกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันไม่ได้สนุกมากเท่าไหร่ผมจะชอบใช้ normal attack ตีไปตีมาแล้วก็ dash ไป dash มามากกว่านะครับและอีกหนึ่งเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือเรื่องของค่าโบนัส status ที่เราได้มาตอนที่เราเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ Xiao เนี่ยเขาจะได้ค่าโบนัส status มาเป็น crit rate นะครับจะเห็นได้ว่าตรงที่เลเวล80เนี่ยเขาจะมี crit rate อยู่ที่ 19.4 นะครับจะได้ crit rate ตรงนี้เนี่ยมากกว่าตัวละครปกติมาประมาณ 15% นะครับแต่ถ้าเราเลื่อนขั้นจากเลเวล80 ไป 90 แล้วเนี่ยจะได้มา 4.2% นะครับก็ตีว่าคร่าวๆแล้วกันนะครับมากกว่าตัวอื่นอยู่ประมาณ 20%ซึ่งการที่เรามีค่า crit rate เยอะๆเนี่ยมันจะเป็นการทำให้ตัวละครของเรานะครับมีความคงที่ในการทำ damage มากขึ้นนะครับมี crit rate เยอะติด crit บ่อยนะครับ damage เราก็จะคงที่มากขึ้นนะครับใน build ของเราเราก็จะไปมองหา crit damage นะครับเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยจะมี crit rate ที่เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วเราจะสามารถบิวเขาให้เก่งได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับโอเคเราลองมาดูตัวบิวกัน อาวุธที่ผมมองว่าเหมาะกับเขามากที่สุดเลยนะครับถ้าเป็นอาวุธ 5 ดาวเนี่ยก็น่าจะเป็น Primordial Jade นะครับหอกอันสีเขียวที่เขาใช้อยู่ในตัว trailer ปกติของเขาเลยนะครับคิดว่าหอกอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นหอกที่เหมาะกับเขาที่สุดเลยเพราะว่ามีค่า status รองมาเป็น crit rate นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเขาจะมีตัวของค่า Attack ที่สูงมากๆเลยแต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีตัวหอกตัวนี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นหอก4ดาวก็ได้นะครับผมเองก็ไม่มีเช่นกันผมก็เลยเตรียมหอกไว้ให้เขา2อันนะครับอันแรกก็คือตัวของ Death Match นั่นเอง Death Match เนี่ยมันจะเป็นหอกที่ได้มาจากตัวของ Battle Pass นะครับตอนนี้ผมกดมา2ครั้ง Refine ไปที่ Level 2 แล้วนะครับจะมีค่า Status รองเป็น Crit Rate นะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือจะมีค่า Base Attack ที่ค่อนข้างต่ำนะครับตอนนี้ผมอัพมาถึง Level 80 แล้วยังมี Base Attack อยู่ที่ 401 เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเราเอาตัว Crit Rate ของเขานะครับที่ Level 80 เนี่ยไปบวกกับ Crit Rate ของ Xiao ที่ Level 80 จะอยู่ที่ 19 ใช่ไหม Crit Rate ของเราเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาถึง 50 เลยนะครับคือในตัว Artifact เนี่ยเราไม่ต้องใส่ Crit Rate เลยนะครับเพราะว่า 50 จริงๆมันก็พอแล้วนะครับแต่ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีหอกตัวนี้นะครับผมคิดว่าหอกตัวหนึ่งที่ดีมากๆของเขาเลยก็คือตัวของ Crescent Pike นั่นเองนะครับ Crescent Pike เนี่ยตอนนี้ผมอัพมาที่เลเวล 90 แล้วนะครับผมให้จงลีของผมใส่อยู่เพราะตอนนี้ผมเล่นจงลีเป็น Main DPS จะมี Base Attack ที่สูงมากนะครับอยู่ที่ 565 อันนี้อัพมาเลเวล 90 นะครับแต่ค่า status รองของเขาเนี่ยจะเป็น Physical Bonus Damage นะครับซึ่งถามว่าดีไหมกับ Xiao ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการโจมตีของเขาจะออกมาเป็นธาตุลมซะส่วนใหญ่นะครับในกรณีที่เราใช้ท่าไม้ตายของเขาแต่ข้อดีของหอกอันนี้มันอยู่ที่ตัว skill ของเขานั่นเองนะครับตัว skill เนี่ยมันจะทำงานตอนที่เราเก็บตัว orb นะครับหรือว่า Particle Orb พวก Elemental Energy ต่างๆนะครับพอเราเก็บเข้ามาแล้วปุ๊บเราจะมีความสามารถในการ deal damage นะครับเพิ่มเติมอีก 30% เป็นเวลา 5 วินาทีครับผมซึ่งอันนี้มันจะสเกลกับตัว Attack ของเขานะครับและที่สำคัญเลย Additional Attack ตรงนี้ที่ออกมานะครับมันสามารถติด crit ได้นะครับแล้ว Xiao เขามี crit rate ที่สูงอยู่แล้วรวมไปถึงเราจะบิวเขาให้มีตัว crit damage ที่สูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นหอกอันนี้ถ้าเพื่อนๆจะบิวเข้ามาเป็นสายโจมตีปกติเนี่ยผมคิดว่าเหมาะสุดๆเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปลองกันนะครับว่าหอกอันไหนจะดีกับเขามากกว่าผมก็เตรียมไว้2อันประมาณนี้นะครับเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ Artifact ของเขานั่นเองนะครับ Artifact ของเขาเนี่ยหลักๆแล้วเราก็สามารถใส่ได้เหมือนกับตัว DPS ทั่วไปเลยก็คือใส่ตามธาตุนะครับใส่เซตลม1เซตคู่กับเซต Gladiator 1เซตก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไว้แล้วเช่นกันนะครับแต่ status รองที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆมองหาเลยก็คือ crit damage นะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมี crit rate ที่สูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการเลยก็คือ crit damage นะครับตรงส่วนดอกไม้เนี่ยผมจะใส่เป็น Gladiator นะครับอันนี้ติด crit damage มาที่ 27.2% เลยทางส่วนของขนนกผมใส่เป็นตัวของ ธาตุลมนะครับจะมี crit rate มาที่ 8.9%นะครับแล้วก็จะติด crit damage มาที่ 7%ส่วนทางฝั่งของนาฬิกาผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นนาฬิกาฝั่ง Attack นะครับอันนี้ผมก็จะใส่อันเก่าของผมที่เป็น Attack ฝั่ง Gladiator นะครับติด crit damage มาที่ 13.2% จริงๆตัว crit rate เขาเนี่ยเราไม่ต้องมองหามากก็ได้นะครับเราไป boost up crit damage ของเขาขึ้นมาจะดีกว่านะครับผมมองว่าแค่ประมาณ 50 ก็โอเคแล้วนะครับถ้ามันได้มากกว่า 50 ก็ดีนะครับเป็นโบนัสแถมขึ้นมาบวกความ consistency ของเขาเข้าไปนะครับส่วนทางฝั่งของถ้วยเนี่ยจำเป็นเลยนะครับว่าจะต้องใส่เป็นตัวของ Anemo Bonus Damage หรือว่าความเสียหายธาตุลมนั่นเองนะครับเพราะว่า damage ของเขาน่าจะมาหลักๆ จากตัวท่าไม้ตายของเขาเลย คือถ้าเราใช้ท่าไม้ตายของเขาปุ๊บการโจมตีทุกอย่างของเขาก็จะกลายเป็นธาตุลมนะครับก็จะติดโบนัสความเสียหายธาตุลมเข้าไปอีกทำให้เราโจมตีได้หนักขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายก็คือทางฝั่งของหมวกนะครับผมก็แนะนำว่าให้เราใส่เป็นตัว crit damage อย่างเดียวเลยนะครับก็ตอนนี้จะบวกเพิ่มเติมมาที่ 62.2%นะครับต่อมาเราลองมาดูค่า status หลักๆของเขากันดูดีกว่านะครับถ้าเพื่อนๆใส่ประมาณที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับตาม Artifact เพื่อนๆจะมีค่าสถานะมาโดยประมาณเท่านี้นะครับมี crit rate อยู่ที่ 63.8%อันนี้ผมใช้ Death Mat อยู่นะครับแต่ว่าตัว Xiao เนี่ยถ้าเราอัพเลเวล80 เราจะมีตัวค่า crit rate ของเขาบวกเพิ่มเติมอีก 20 นะครับเพราะฉะนั้น crit rate เราจะสูงถึง 80%เลย crit damage ของเราจะอยู่ที่ประมาณ 167.4 นะครับก็ผมแนะนำว่าเอาให้ขึ้น100เอาไว้ก็ได้แล้วนะครับสัก100 150 ก็แรงมากแล้ว ถ้าทำได้ 200 จะดีมากนะครับเราสามารถลด crit rate ลงได้นะครับโดยการเพิ่ม crit damage แต่ว่าถ้าเราจะหา artifact ที่แบบตรงกับที่ผมบอกไปแล้วก็ออกเป็น crit damage หมดเลยเนี่ยก็จะหาค่อนข้างยากหน่อยนะครับจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้ Death Mat ก็ได้นะครับถ้าเรามีตัว Crescent Pike ถ้าเราใส่เป็นตัว Crescent Pike เข้าไปตัว crit rate ของเขาก็จะลดลงนะครับแต่ตัว Attack ของเขาจะเพิ่มขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าตัว crit rate ของเขาลดลงไปถึง 30%เลยก็จะเหลือแค่ 30 นะครับแต่ว่าตัวเขาจะได้มากกว่าเพื่อนเขาอยู่อีกประมาณ 20 ก็บวกเข้าไป 20 ก็จะอยู่ที่ 50 พอดีนะครับในเซตของผมเนี่ยจะติด Energy Recharge มาถึง 144 เลยคือดีมากๆนะครับเพราะว่าท่าไม้ตายของ Xiao เนี่ยเขาจะมีค่า Energy Recharge Require อยู่ที่ประมาณ 70 คือค่อนข้างสูงเหมือนกัน ติด Energy Recharge มาอีกนิดหน่อยถือว่าดีมากนะครับและสุดท้ายก็คือ Anemo Bonus Damage นะครับจะอยู่ที่ 61.6 ซึ่งอันนี้ผมลองทดสอบใส่ให้กับตัวจงลีนะครับแต่จริงๆแล้วค่า status ตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่ตรงนะครับก็คือเรื่องของ HP กับเรื่องของ Attack Attack ของ Xiao เนี่ยเขาจะสูงกว่าจงลีนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องของ HP เขาสูงกว่าหรือเปล่านะครับ Xiao เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มี Base Attack ที่สูงมากนะครับ build นี้จะเป็น build ที่มี Attack ที่ค่อนข้างต่ำนะเพราะว่าผมไม่ได้ติดตัว Attack มาเลยใน Artifact นะครับและอีกหนึ่ง build ที่น่าสนใจมากๆสำหรับเขานะครับหรือว่า Main DPS ตัวไหนก็ได้เลยที่ใช้การโจมตีเป็นการโจมตีปกตินะครับผมมี build อีก build หนึ่งก็คือ build นี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับตัว Main DPS ที่มีตัว sup เป็นจงลีหรือว่าตัว sup ที่สามารถสร้างโล่ได้นั่นเองนะครับนั่นก็คือ build Retracing นั่นเองนะครับ build นี้เนี่ยถ้าเราใส่ 4 ชิ้นเมื่อไหร่นะครับมันจะบวก Attack ให้กับการโจมตีปกติอีก 40%นะครับในกรณีที่เรามีโล่ ซึ่งตัว build เนี่ยมันจะส่งผลให้กับคนที่ใส่เท่านั้นนะครับแต่ว่าโล่เนี่ยเราโล่มาจากไหนก็ได้ ก็คือถ้าเราเอา build นี้ไปใส่ให้กับตัว main DPS เรานะครับแต่ว่าเราเอาโล่จากจงลีหรือว่าโล่จากโนเอลมาตัว main DPS ของเราก็จะสามารถทำ damage โบนัสได้เพิ่มอีก 40% นะครับแต่ว่าจะเพิ่มแค่กับการโจมตีปกติ และการชาร์จโจมตีของเขาเท่านั้นนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นอีกหนึ่ง build ที่น่าลองกับ Xiao นะครับผมก็คิดว่าวิธีการเล่นของผมน่าจะให้ Xiao เนี่ยเป็นตัว main DPS นะครับแล้วก็ให้จงลีมาเป็นตัว sup เพราะว่าจงลีพอเขาถูก buff แล้วเนี่ยตัวโล่ของเขานะครับจะมีความสามารถในการลดเกราะของศัตรูลงด้วย แล้วอย่างเดียวเลยนะครับในเกมนี้ที่สามารถลดเกราะธาตุลมได้ก็คือตัวเกราะของจงลีนั่นเองนะครับตัวเซตของเซตลมเนี่ยมันสามารถลดเกราะของธาตุอื่นลงได้ก็จริงนะครับถ้าเราไป swirl ติดธาตุนั้นแต่ว่าตัวธาตุลมเนี่ยมันไม่สามารถ swirl ธาตุลมของมันเองได้นะครับเพราะฉะนั้นการลดเกราะธาตุลมก็คิดว่าน่าจะมีแค่ตัวของท่าโล่ของจงลีนะครับตอนที่เขาถูก buff มารวมไปถึงเรายังจะได้ตัวพลังของเกราะเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า Xiao เนี่ยเขาก็อาจจะตายง่ายก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ท่าไม้ตายของเขาเลือดของเขาจะลดลงเรื่อยๆนะครับครั้งละประมาณ 2-3% แล้วแต่เลเวลของ ulti ที่เราอัพมา ซึ่งถ้าถามว่าตัวละคร Xiao เนี่ยควรจะมีกี่ดาวถึงจะเก่งนะครับ ตรงนี้ผมตอบได้เลยว่าจริง ๆ แล้วผมคิดว่าไม่ต้องมีดาวเลยเขาก็เก่งอยู่แล้วนะครับ Xiao เนี่ยตัวละคร 5 ดาวทุกตัวนะครับในเกมนี้เท่าที่ผมลองดู skill ของเขามา ตรงฝั่งดาวของตัวละคร 5 ดาวเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มให้เขาเก่งขึ้นมากนะครับตัวเขาจะเก่งอยู่แล้วซะส่วนใหญ่นะครับก็คือไม่ต้องมีดาวหรือว่า C0 เนี่ยเขาก็เก่งได้นะครับสำหรับตัวละคร 5 ดาว แต่สำหรับตัวละคร 4 ดาวบางตัวจำเป็นจะต้องมีดาวนะครับถึงเขาจะเก่งขึ้นมา ซึ่ง Xiao เนี่ยดาวแรกของเขาน่าจะเป็นดาวที่ดีที่สุดเลยนั่นก็คือ C1 นะครับ ถ้าเรามี C1 เนี่ยมันจะเพิ่มชาร์จของท่า skill ธาตุของเขามาอีก1นะครับ ตอนแรกเรามี 2 เพิ่มมาอีก 1 ก็จะเป็น 3 นะครับ ก็สามารถทำให้เราใช้ท่าได้บ่อยขึ้นนั่นเอง มี damage มี DPS ที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนดาวที่ 2 ของเขาเนี่ยก็จะทำให้เขามีค่า Energy Recharge เพิ่มขึ้นตอนที่เขาไม่ได้อยู่ใน field นะครับอีก 25%อันนี้ผมมองว่าไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่นะครับ ต่อมา C3 ก็คือเพิ่มเลเวลให้กับท่า 1 หรือว่า skill ธาตุของเขานะครับอีก3เลเวลอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม damage นะครับ C4 จะเป็นการเพิ่ม Defense ถ้า Xiao มีเลือดต่ำกว่า 50%ซึ่งอันนี้ผมมองว่าถ้าเรามีตัว heal ที่มี Energy Recharge ที่ดีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นจีนหรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่สามารถ heal ได้ consistent นะครับ มีการ heal ได้คงที่ skill นี้ก็น่าจะไม่ค่อย active เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเลือดของ Xiao ของเราก็น่าจะไม่ลดลงถึง 50%นะ แล้วการที่ลดลงถึง 50%มันจะเพิ่มแค่ defense นะครับ มันไม่ได้เพิ่ม attack ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ C5 ก็คือเพิ่มท่าไม้ตายของเขานะครับไปอีก3เลเวลวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่ม attack นะครับ และสุดท้ายก็คือ C6 ในกรณีที่มี opponent หรือว่าศัตรูมากกว่า 2 ตัวนะครับ การใช้ plunging attack ของเราเนี่ยมันจะ gain recharge ตัวท่าแรกของเรานะครับหรือว่า skill ธาตุของเรากลับมา แต่ว่าเอาจริงๆแล้วถามว่าจำเป็นไหมสำหรับ C6 ผมก็มองว่ายังไม่จำเป็นนะครับในกรณีที่เราไปสู้บอสเนี่ยมันก็จะมีศัตรูแค่ตัวเดียว ซึ่งแปลว่าท่านี้จะไม่ทำงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นท่าที่ไม่มีประโยชน์เลยในการสู้บอสนั่นเอง สรุปแล้วผมมองว่าดาวของ Xiao เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเลยนะครับ C0 ก็พอแล้วนะครับถ้าจะเอาผมว่าแค่ C1 โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการลองบิว Xiao ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์กันดูก็ได้นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับตัวละครที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับพี่ Xiao ของเรานั่นเองเพื่อนๆจะกดมาเล่นกันไหมนะครับหรือว่าจะไม่กดจะเก็บไว้รอตัวต่อไปนะครับคิดว่าบิวที่ผมนำมาเสนอกันเนี่ยน่าจะแรงไหมนะครับก็ลองมาคอมเมนต์กันดูก็ได้ลองมา discuss กันดูโอเคถ้ายังไงวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ